สายฟ้า มือปราบผู้ไม่เคยหวาดกลัวใคร หรืออะไรแต่ครั้งนี้ พายุฝนกลางคืนกลับพาเขาไปสู่ความลับที่โหดร้ายกว่าที่เคยเจอ เงามืดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ร่างที่หายไปและกลับมาพร้อมความเย็นเยียบ ใครคือผู้ควบคุมทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง ทุกย่างก้าวทุกเสียงฝีเท้า ทุกหยดฝน อาจเป็นกับดักที่รอเขาอยู่ สายฟ้าจะสามารถปกป้องเพื่อนและความยุติธรรมได้หรือไม่ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ จะทำให้หัวใจคุณสั่นสะท้านจนต้องหยุดหายใจ ติดตามเรื่องราวของวีรบุรุษกลางพายุฝนไปพร้อมกัน และอย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดว่าใครคือเงามืดตัวจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพายุครั้งนี้ ฝนตกหนักจนถนนเปียกปอนไปทั้งสาย ฟ้าร้องดังกระหน่ำราวกับโลกกำลังแตกสลาย เสียงลมโหมกระหน่ำพัดประตูไม้จนแกว่งสะเทือน มือปราบสายฟ้ายืนกลางถนน เสื้อกันฝนเปียกจนติดแนบกับร่างกาย กลิ่นดินชื้นและไฟไหม้เล็กน้อยลอยเข้าจมูก สายตาของเขาแข็งกร้าวมองไปยังตึกเก่าที่มืดมิด ทุกก้าวที่เดินเหมือนโลกนี้หยุดหมุน ฟ้าผ่าแสงสว่างวาบหนึ่ง และเขาเห็นเงาคนวิ่งผ่านซอกตึก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก สายฟ้ายืดมือไปจับด้ามปืน มือเย็นชาที่จับอาวุธเหมือนน้ำแข็ง แต่ความกลัวกลับถูกความมุ่งมั่นกลบหมด เสียงฝนกระแทกหลังคาเป็นจังหวะเดียวกับลมหายใจเขา จังหวะช้าลงแล้วเร็วขึ้นอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เขาก้าวเข้าไปใกล้ตึกนั้น ทุกก้าวดังก้องเหมือนคนอื่นรู้ว่ามีใครเดิน และทันใดนั้น ประตูตึกเปิดออกเองอย่างช้าๆ ภายในมืดสนิท มีเพียงแสงไฟวาบแปลกๆสะท้อนบนพื้นเปียก มือปราบสายฟ้าหยุดยืน ความเงียบกดดันรอบตัวจนหายใจแทบไม่ออก แล้วเสียงฝีเท้ากระชั้นชิด เหมือนมีใครหรืออะไรกำลังจ้องอยู่จากมุมมืด เขาหันตัว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และสายตาของเขาเหลือบไปเห็น รอยมือเปื้อนเลือดบนผนัง มันยังร้อนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วินาทีที่ผ่านมา สายฟ้ารู้สึกหนาวไปทั้งร่าง ลมพายุพัดแรงจนหน้ากระทบฝน และแล้วเสียงหนึ่งก็ดังก้องในหัว เสียงที่ทำให้เขาต้องสะดุ้งจนลืมหายใจ คุณคิดว่าคุณมาอยู่คนเดียวหรือ มือปราบสายฟ้ายืนชัก ทุกอย่างรอบตัวเงียบอีกครั้ง แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยังคงอยู่ เหมือนมีสายตาลึกลับจ้องเขาจากทุกมุม เขาก้าวช้าๆไปข้างหน้า ประตูตึกปิดลงเองโดยไม่มีใครสัมผัส และทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาแต่แทรกซึมเข้าหูเขา มันเยือกเย็นจนกระดูกสันหลังสั่น สายฟ้าสั่นเทาแต่ยังควบคุมตัวเอง เขาเตรียมตัวรับมือสิ่งที่กำลังจะปรากฏ เพราะวีรบุรุษไม่เคยถอย และพายุฝนก็ยังโหมกระหน่ำต่อไป สายฟ้าก้าวเข้าไปในตึกอย่างระมัดระวัง ฝนยังคงสาดกระทบกระจกแตกกระจาย กลิ่นเหม็นไหม้และความชื้นผสมกันจนทำให้หัวหมุน แสงไฟสลัววาบขึ้นอีกครั้ง ร่างสูงๆของเขาสะท้อนเงาลงบนผนังเปียก ทุกก้าวที่ย่างเข้าไปเหมือนมีใครคอยจับจ้อง ทันใดนั้นเสียงประตูด้านหลังดังปิดแรง สายฟ้าหันกลับ ไม่มีใครอยู่ แต่ความรู้สึกหนาวเย็นไหลจากหัวจรดเท้า เขายืนนิ่งฟังเสียงหัวใจเต้นแรง เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าคราวก่อน สายฟ้ายกปืนขึ้น แต่ยิงไปก็ไม่รู้เป้าหมาย ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนมีชีวิต ฝาผนังเหมือนหายใจ เพดานหยดน้ำเหมือนตาใครบางคน จังหวะหัวใจเขาเร็วขึ้นอีก แล้วทันใดนั้นเงาดำลอยอยู่บนพื้น มันเลื่อนไปมาเหมือนมีใครซ่อนอยู่ในเงา สายฟ้าก้าวตาม เสียงฝีเท้าของเขาเองดังก้องไปทั่วตึก และข้างหน้าปรากฏประตูเหล็กเก่า ประตูเปิดเองช้าๆ สายฟ้าลมหายใจแทบขาด ในห้องมืดมีเพียงแสงจากฟ้าผ่าผ่านช่องกระจก เขาเห็นร่างคนหนึ่งนั่งอยู่กลางห้อง ใบหน้าไม่ชัดเจน แต่มือของเขาสั่นจับอะไรบางอย่าง คุณมาถึงแล้วสินะ เสียงแหบพร่าแผ่วเบา สายฟ้าก้าวไปช้าๆ แต่ขาของเขาเหมือนมีใครควบคุมไม่ให้เคลื่อนไหว ทันใดนั้นร่างนั้นลุกขึ้น แล้วหันหน้ามา มันไม่ใช่คนธรรมดา ใบหน้าที่เขาเห็น คือใบหน้าที่เขาคิดว่าเคยตายไปแล้ว สายฟ้าหยุดหายใจ ร่างนั้นยิ้มเย็นเยียบ คุณคิดว่าผมตายไปแล้วหรือ สายฟ้ายกปืนแนบอก แต่ทุกแรงกดเหมือนหายไปในความว่าง ฝนด้านนอกยังคงโหมกระหน่ำ ฟ้าผ่าทำให้ห้องสว่างวาบ และร่างนั้นเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่ตาเขาจะตามทัน คุณจะหยุดผมได้หรือเปล่า มือปราบสายฟ้า สายฟ้ารู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้ แต่ยังไม่เห็น แล้วทันใดนั้น ฝาผนังด้านหลังแตกกระจาย แผ่นกระจกบินเข้าหาเขา สายฟ้าหลบทันแต่หัวใจแทบหลุดออก ร่างนั้นหายตัวไป เหมือนเงาในพายุฝน ความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง แต่เขารู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองเขาอยู่ทุกทิศทาง ลมหายใจของเขาหนักขึ้น สายฟ้า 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 เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากมุมมืด วีรบุรุษ คุณกำลังเดินเข้าสู่กับดักของตัวเอง สายฟ้ารู้ว่าครั้งนี้ไม่มีทางถอย เพราะวีรบุรุษแท้จริงยืนหยัดแม้กลางพายุที่ไร้ปราณี แล้วเสียงหัวเราะแผ่วเบาก็เปลี่ยนเป็นเสียงคำรามดังมาจากทุกมุม เขาพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ สายฟ้าก้าวต่อไป และทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเปลี่ยนรูป ผนังเริ่มเคลื่อนไหว พื้นเหมือนกำลังกลืนเขาเข้าไป และในวินาทีต่อมา ร่างนั้นปรากฏตรงหน้าเขาอีกครั้ง ใกล้จนแทบสัมผัสได้ พร้อมกับรอยยิ้มที่เยือกเย็นจนเส้นเลือดแข็งตัว สายฟ้ายืดตัวพร้อมสู้ แต่ใจลึกๆรู้ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดาอีกต่อไป สายฟ้าสูดลมหายใจลึก ความมืดและฝนพรำเหมือนกดหัวใจเขาให้หนักขึ้น ร่างที่ปรากฏตรงหน้าเขายิ้มเย็นเยียบจนเส้นเลือดแข็งตัว คุณคิดว่าคุณพร้อมหรือยัง เสียงนั้นแผ่วพร่าแต่ก้องกังวาน สายฟ้ายกปืนขึ้น แต่ครั้งนี้ ปืนดูเหมือนไม่มีน้ำหนัก ฝนตกหนักจนเสียงหัวใจเขาแทบกลบเสียงฟ้าร้อง ร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทุกการเคลื่อนไหวของมันเหมือนลมพายุ สายฟ้าหลบปัดและฟาดปืน แต่ร่างนั้นเลื่อนหลบไปในเงามืดอย่างเหนือธรรมชาติ เขารู้แล้ว สิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา สายฟ้ารีบถอยหลัง แต่พื้นเริ่มสั่นเหมือนพายุในตัวตึก ฝ้าผนังแตกออกเป็นแสงวาบ เสียงคำรามดังมาจากทุกมุม สายฟ้ายืนนิ่ง สายตาของเขาโฟกัสไปที่ร่างนั้น แล้วทันใดนั้น ร่างนั้นหายไปในวินาทีเดียว และปรากฏด้านหลังเขา มือของมันยื่นออกมาเหมือนจับวิญญาณเขา หัวใจสายฟ้าสะท้าน แต่สายฟ้าไม่ยอมแพ้ เขาใช้แรงทั้งหมดพุ่งเข้าใส่ ร่างนั้นส่ายหลบ แต่ในวินาทีนั้นพายุฝนด้านนอกทำให้กระจกแตก เศษกระจกฟาดเข้าร่างสายฟ้า เขารู้สึกเจ็บแต่ก้าวต่อ วีรบุรุษไม่เคยถอย เขาพึมพำกับตัวเอง สายฟ้าปล่อยทุกความกล้าและพลังที่มี ร่างนั้นพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ สายฟ้าจับร่างนั้นด้วยมือเปล่า แรงพายุและฝนกระหน่ำจนทั้งสองร่างแทบล้ม ร่างนั้นดิ้นอย่างสุดแรง แต่สายฟ้ารู้ว่าต้องใช้หัวใจมากกว่ากำลัง เขาพูดเบาๆแต่หนักแน่น พอได้แล้ว ยอมแพ้เถิด ร่างนั้นหยุดดิ้น และในแสงวาบจากฟ้าผ่า สายฟ้าเห็นใบหน้าจริงของร่างนั้น มันคือ เพื่อนรักที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อน สายฟ้ารู้สึกช็อกจนพูดไม่ออก ทำไมคุณถึงกลับมาแบบนี้ เขาถามเสียงสั่น เพื่อนคนนั้นน้ำตาไหล ฉันถูกพายุชีวิตกลืน และถูกใครบางคนเปลี่ยนไป ฝนยังคงตกหนัก แต่สายฟ้าและเพื่อนกลับยืนสงบ ความตึงเครียดลดลงช้าๆ พายุเหมือนรู้ว่าความจริงถูกเปิดเผย และฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย สายฟ้ารู้สึกโล่งใจ แต่ว่าฝนยังคงพรำอยู่ เขาเข้าใจแล้ว วีรบุรุษไม่ใช่เพียงคนสู้พายุ แต่วีรบุรุษคือคนที่ยืนหยัดแม้ในพายุของหัวใจ และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทั้งสองคนก้าวออกจากตึก สายฟ้ามองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มเปิด เขารู้ว่าพายุครั้งนี้ ไม่เพียงล้างสิ่งสกปรกบนถนน แต่ล้างความเจ็บปวดในใจของเขาเองด้วย สายฟ้าและเพื่อนค่อยๆเดินออกจากตึก ฝนเริ่มซาเบาๆ แต่บรรยากาศยังเต็มไปด้วยความอึมครึม สายฟ้าเห็นเงาดำวิ่งลับไปด้านซ้ายของตึก หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง คุณเห็นนั่นไหม สายฟ้าพูดเบาๆ เพื่อนส่ายหน้า แต่ความรู้สึกเย็นวาบกลับแผ่ซ่านทั่วร่าง สายฟ้ายกปืนขึ้นอีกครั้ง ทุกก้าวที่เดินออกไปเหมือนมีสายตาไม่รู้จักจ้องตาม เสียงลมกระทบหลังคาและเศษฝนกระแทกพื้น ทุกเสียงชัดเจนเหมือนดังในหัวใจ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าเพื่อน เขาเปิดดู ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอ คุณคิดว่าพายุจบแล้วหรือ มันเพิ่งเริ่มเท่านั้น สายฟ้าจ้องหน้าจอมือสั่นเล็กน้อย ฝนเริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้ง และจากมุมตึกเงาดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใหญ่และเคลื่อนไหวเร็วกว่าคราวก่อน สายฟ้าพร้อมเพื่อนยืนนิ่ง ฝีเท้าของเงาดำค่อยๆเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาหนักจนแทบขาด แล้วทันใดนั้น ร่างนั้นพุ่งเข้ามาแบบสายฟ้าแลบ สายฟ้าหลบแต่ถูกกระแทกเบาๆ เพื่อนจับมือเขาแน่น ระวัง เพื่อนตะโกน ร่างนั้นหยุดชั่วครู่ และยิ้มเย็นเยียบอีกครั้ง คุณคิดว่าผมมาคนเดียวหรือ เสียงนั้นแผ่วพร่า สายฟ้าเห็นเงาคล้ายอีกสองร่างซ่อนอยู่ข้างหลัง ใจเขาหนักแน่นแต่สมองทำงานเร็ว เขาต้องคิดทันทีไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะพัง สายฟ้าส่งสัญญาณให้เพื่อนหลบไปด้านหลัง เขาเดินเข้าไปขวาง ร่างนั้นเคลื่อนไหวเหมือนลมพายุ แต่สายฟ้าใช้ความเร็วและความชำนาญสู้กับเงาดำ เสียงฝนกระแทกพื้นดังสนั่น ความมืดและฝนรวมกันเป็นกับดักแห่งความตึงเครียด ร่างนั้นดิ้นและโจมตีทุกทาง สายฟ้าหลบฟาดและจับทุกความเคลื่อนไหว จังหวะหัวใจเขาเหมือนเป็นดนตรีแห่งสงคราม และในวินาทีสำคัญ สายฟ้าเห็นช่องทางเดียว ถ้าเขาใช้แรงทั้งหมดเขาจะสามารถสกัดร่างนั้นได้ ฝนพัดแรงจนเสื้อกันฝนแทบปลิว สายฟ้าก้าวเข้าหาและปล่อยพลังทั้งหมด ร่างนั้นถูกกระแทกเข้ากับผนัง เศษกระจกและฝนกระเซ็นใส่ร่างทั้งคู่ ร่างนั้นทรุดลง สายฟ้าเหนื่อยแต่ไม่ล้ม เขามองร่างนั้นด้วยสายตาแน่วแน่ และรู้ว่า พายุครั้งนี้ยังไม่จบ เพราะเบื้องหลังความมืดยังมีเงาที่ซ่อนอยู่ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องอีกครั้ง สายฟ้าก้าวเข้าหามันอีกครั้ง พร้อมคำพูดในใจ วีรบุรุษไม่เคยถอย ไม่ว่าจะเป็นพายุหรือเงาที่มืดมน ฝนยังคงตกหนัก และสายฟ้าพร้อมเพื่อนกำลังเดินเข้าสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในพายุ ฝนยังคงโหมกระหน่ำ เสียงฟ้าผ่าแหวกอากาศเป็นระยะ สายฟ้าพร้อมเพื่อนยืนท่ามกลางความมืด เงาดำที่ซ่อนอยู่ก่อนหน้านี้ค่อยๆปรากฏตัวอีกครั้ง ร่างสูงใหญ่เหมือนพายุเคลื่อนเข้าหา สายฟ้าลมหายใจแรงแต่สมาธิยังชัด เขาก้าวช้าๆแต่มั่นคง ร่างนั้นยิ้มเย็นเยียบอีกครั้ง คุณคิดว่าคุณจะหยุดผมได้ สายฟ้ายกปืนขึ้น แต่ร่างนั้นเคลื่อนไหวเร็วจนไม่ทันตั้งตัว ฝนกระแทกพื้นและกระจกแตกกระจายรอบตัว เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่ว สายฟ้าหยุดนิ่ง เขารู้ว่าต้องใช้ความคิดมากกว่ากำลัง ทันใดนั้นเพื่อนดึงแขนเขา ทางออกอยู่ตรงนั้น เพื่อนตะโกน สายฟ้ามองเห็นช่องเล็กๆข้างตึก ร่างนั้นพุ่งเข้ามาอีกครั้ง สายฟ้าหลบและปล่อยแรงทั้งหมดเข้าโจมตี แรงกระแทกทำให้ร่างนั้นทรุดลง ฝนตกกระแทกทั้งคู่จนเปียกโชก ร่างนั้นลุกขึ้นช้าๆ ใบหน้าเริ่มปรากฏชัด สายฟ้ารู้สึกใจสั่น มันคือผู้ที่เขาคิดว่าตายไปแล้ว เพื่อนคนนั้น แต่มีบางอย่างผิดปกติ รอยยิ้มเย็นเยียบยังคงอยู่ สายฟ้ารู้ว่าเพื่อนของเขาถูกใครบางคนเปลี่ยนไป และความมืดนี้ยังซ่อนอะไรอีกมาก เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากทุกมุม สายฟ้ารวบรวมพลังทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ผมจะไม่ยอมถอย ร่างนั้นพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ครั้งนี้เร็วกว่าครั้งก่อน สายฟ้าหลบและจับร่างนั้นได้สำเร็จ แรงฝนและพายุเหมือนหยุดชั่วครู่ ทุกอย่างเงียบ สายฟ้าเห็นร่างนั้นมองเขาด้วยสายตาที่สับสน น้ำตาไหลออกมาจากใบหน้าเพื่อน ช่วยฉัน ช่วยฉันด้วยเสียงแผ่วพร่า สายฟ้ารู้แล้ว วีรบุรุษไม่เพียงต่อสู้กับพายุภายนอก แต่ต่อสู้กับพายุในใจของคนที่เขารักด้วย ฝนยังคงตก แต่ความมืดเริ่มจางลง สายฟ้าช่วยเพื่อนลุกขึ้น ทั้งสองก้าวออกจากความมืดของตึก และท้องฟ้าเริ่มสว่างวาบ เสียงหัวเราะหายไป แต่สายฟ้ารู้ พายุครั้งนี้สอนเขาเรื่องความกล้าหาญและความหวัง วีรบุรุษไม่ใช่ผู้ที่ไม่กลัวพายุ แต่ผู้ที่ยืนหยัดแม้กลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำที่สุด ฝนเริ่มซาลงช้าๆ แต่ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้ม สายฟ้าและเพื่อนยืนอยู่กลางถนนเปียก หัวใจเขายังเต้นแรงจากการเผชิญหน้าครั้งก่อน สายฟ้ามองไปรอบๆ และสังเกตเห็นเงาเล็กๆ ลอยอยู่บนหลังคาตึกใกล้ๆ เหมือนใครบางคนกำลังจ้องเขาจากมุมมืด เพื่อนของเขายังสั่นด้วยความกลัว คุณคิดว่า พวกเขายังอยู่รอบๆหรือเปล่า เพื่อนถามเสียงสั่น สายฟ้าพยักหน้า ใช่ ยังไม่จบ มีบางอย่างที่เรายังไม่รู้ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์อีกครั้งดังขึ้น ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอสายฟ้า ทุกอย่างที่คุณเห็น เป็นเพียงการเริ่มต้น สายฟ้าสูดลมหายใจลึก หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเป็นจังหวะเดียวกับฝนหยดบนพื้น จากมุมมืดเงาดำปรากฏอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ร่างเดียว มีหลายร่างซ่อนอยู่ในเงา สายฟ้ายกปืนพร้อมเพื่อน แต่ร่างเหล่านั้นไม่โจมตีทันที พวกมันยืนมอง และเสียงโห่เราะแผ่วๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง สายฟ้ารู้ว่าเขาไม่ได้ต่อสู้กับพายุฝนเพียงอย่างเดียว แต่กำลังเผชิญหน้ากับแผนการบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง พวกเขาจะเล่นเกมอะไรกับเราอีก เพื่อนกระซิบ สายฟ้ามองไปยังเงาเหล่านั้น และรู้ทันที มีเงื่อนงำที่ต้องไขให้ได้ ถ้าเขาต้องปกป้องเพื่อนและความยุติธรรม เขาต้องตามหาเบื้องหลังของพายุและผู้ที่เปลี่ยนเพื่อนของเขา ฝนหยดสุดท้ายสาดกระทบพื้น และสายฟ้าก้าวออกไปพร้อมเพื่อน ทั้งสองรู้ การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ พายุอาจสงบแต่เงาที่ซ่อนอยู่ยังคงจ้องมอง และวีรบุรุษกลางพายุฝน ต้องก้าวต่อไป สายฟ้าและเพื่อนก้าวออกจากเงามืด ฝนหยุดตกแล้ว แต่ท้องฟ้ายังมืดครึ้มและมีเมฆดำปกคลุม สายฟ้ารู้สึกถึงความเงียบที่ไม่ปกติ ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป แม้เพียงลมพัดก็เหมือนเสียงคำราม ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์อีกครั้งดังขึ้น ข้อความบนหน้าจอปรากฏ คุณคิดว่าทุกอย่างจบแล้วหรือ มันเพิ่งเริ่ม สายฟ้ายกมือกุมหัวใจ เพื่อนของเขาสั่นด้วยความกลัว เราต้องทำยังไงต่อ เพื่อนถาม สายฟ้ามองไปรอบๆ และเห็นแสงเล็กๆ จากตึกเก่าฝั่งตรงข้าม มันสว่างวาบเพียงชั่วพริบตา เหมือนเป็นสัญญาณบางอย่าง สายฟ้าพยักหน้าให้เพื่อน ทั้งสองเดินตรงไปยังแสงนั้น ทันใดนั้นเงาดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใหญ่และเคลื่อนไหวรวดเร็ว สายฟ้าพุ่งเข้าปะทะโดยไม่ลังเล แต่ร่างนั้นหายตัวไปทันที และปรากฏอยู่ด้านหลังเพื่อนของเขา เพื่อนตะโกนด้วยความตกใจ สายฟ้าพลันหมุนตัวไปจับร่างนั้น แรงกระแทกทำให้ทั้งคู่ทรุดลง สายฟ้าเห็นใบหน้าที่แท้จริง เป็นคนที่เขารู้จักดี บุคคลที่เขาเชื่อว่าเคยเป็นพายุฝนในชีวิตของเขา แต่ตอนนี้มีรอยยิ้มเย็นเยียบและดวงตาที่ว่างเปล่า สายฟ้าหยุดหายใจ และรู้ทันที สิ่งที่เขาเผชิญหน้าไม่ใช่แค่การต่อสู้ร่างกาย แต่การต่อสู้กับความมืดที่อยู่ภายในหัวใจคนที่เขารัก ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้อง จากทุกมุมอาคารรอบตัว ฝนเริ่มตกเบาๆอีกครั้ง สายฟ้าจับมือเพื่อนแน่น เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เขาพูด และด้วยแรงทั้งหมดสายฟ้าผลักร่างนั้นออกไป ร่างนั้นทรุดลงกับพื้น เสียงหัวเราะเงียบลง และความมืดที่เคยล้อมรอบเริ่มจาง สายฟ้าช่วยเพื่อนลุกขึ้น ทั้งสองก้าวออกจากตึกเก่า ฝนยังคงตกเล็กน้อย แต่แสงจากท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น สายฟ้ารู้ วีรบุรุษไม่ใช่เพียงคนสู้พายุฝน แต่ผู้ที่ยืนหยัดแม้กลางความมืดและพายุในใจของคนรอบตัว เขามองไปยังเพื่อน และรอยยิ้มที่แท้จริงกลับคืนมา ทุกสิ่งเงียบสงบ แต่สายฟ้ารู้ เงาที่ซ่อนอยู่ยังคงอยู่ และครั้งหน้า พายุอาจกลับมาอีกครั้ง แต่เขาและเพื่อนพร้อมจะยืนหยัดต่อสู้ไม่ยอมถอย สายฟ้าและเพื่อนยืนอยู่กลางถนนเปียก ฝนเพิ่งซาลงแต่ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้ม สายฟ้ารู้สึกถึงความเงียบที่แปลกประหลาด เสียงหัวใจเขาเองดังชัดเหมือนดังในอากาศ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความปรากฏบนหน้าจอ คุณคิดว่าทุกอย่างจบแล้วหรือ มันเพิ่งเริ่ม สายฟ้ามองหน้าคนรักเพื่อนยังสั่นด้วยความกลัว เขาเข้าใจทันที สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงพายุฝน แต่เป็นแผนการที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง จากมุมตึกเขาเห็นเงาร่างบางเลื่อนออกมาอย่างช้าๆ สายฟ้ายกปืนขึ้นแต่ยังไม่ยิง เขารู้ว่าต้องใช้สมาธิและสติไม่ใช่เพียงแรงกำลัง ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องจากทุกมุม สายฟ้าตะโกนเบาๆให้เพื่อนถอยหลัง เราต้องรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังนี้ ทันใดนั้นร่างนั้นหยุดชั่วครู่ แล้วยกมือขึ้นชี้ไปยังตึกเก่าฝั่งตรงข้าม สายฟ้าเห็นสัญญาณบางอย่าง แสงเล็กๆสว่างวาบเหมือนไฟฉาย เขาเข้าใจทันที นี่คือจุดเริ่มต้นของความลับทั้งหมด สายฟ้ารีบจับมือเพื่อน เราไปกันเถอะ ความจริงรอเราอยู่ข้างใน ทั้งสองก้าวเข้าไปในตึกเก่า ทุกก้าวเหมือนโลกหยุดหมุน เงามืดเคลื่อนไหวรอบตัว และเสียงหัวเราะแผ่วเบา เปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ คุณคิดว่าคุณเข้าใจทุกอย่างแล้วหรือ สายฟ้ารู้ทันที ผู้ร้ายเบื้องหลังไม่ใช่ใครที่เขาคาดคิด แต่เป็นใครบางคนที่อยู่ใกล้ตัวเขามานาน ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนหัวใจแทบระเบิด ฝนเริ่มกระหน่ำอีกครั้ง สายฟ้าพร้อมเพื่อนเตรียมตัวเผชิญความจริงที่ซ่อนอยู่ เพราะวีรบุรุษกลางพายุฝน ต้องยืนหยัดแม้เผชิญหน้ากับเงามืดที่ซ่อนลึกที่สุด สายฟ้าและเพื่อนยืนนิ่งในความมืดของตึกเก่า ฝนหยุดตกแต่ท้องฟ้ายังคงปกคลุมด้วยเมฆดำ เสียงหัวใจเขาดังก้องไปทั่ว ทันใดนั้นแสงไฟวาบขึ้น และเขาเห็นเงาร่างสูงปรากฏอยู่ตรงกลางห้อง ร่างนั้นไม่ใช่ใครที่เขาคาดคิด แต่เป็นผู้บงการเบื้องหลังทั้งหมด สายฟ้ารู้ทันที สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดถูกวางแผนอย่างละเอียด ผู้ร้ายยิ้มเย็นเยียบ คุณคิดว่าคุณเข้าใจทุกอย่างแล้วหรือ พายุนี้แค่เริ่มต้น สายฟ้าสูดลมหายใจลึก ผมจะไม่ยอมให้คุณทำร้ายใครอีก ผู้ร้ายหัวเราะช้าๆวีรบุรุษ คุณไม่รู้ว่าความจริงนั้นเจ็บปวดเพียงใด ทันใดนั้นฝาผนังด้านหลังเปิดออก แสดงให้เห็นห้องลับที่เต็มไปด้วยแผนการและอุปกรณ์ลึกลับ สายฟ้าเห็นหลักฐานทุกอย่างที่พิสูจน์ว่าเพื่อนของเขาถูกควบคุมและเปลี่ยนไปโดยผู้ร้าย หัวใจเขาสะท้านแต่สายตายังคงแน่วแน่ คุณจะหยุดผมไม่ได้ พายุครั้งนี้จะกลืนทุกอย่าง ผู้ร้ายตะโกน สายฟ้าก้าวเข้าไป ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา และในวินาทีสำคัญ สายฟ้าใช้ความเร็วและสติควบคู่กัน จับร่างผู้ร้ายและบังคับให้นิ่ง ฝนหยดเล็กๆจากหลังคาห้องตกลงบนพื้น สายฟ้ามองหน้าเพื่อนและพูดเบาๆแต่หนักแน่น เราไม่ยอมให้ใครทำลายความดี เราจะสู้จนกว่าพายุจะจบ ผู้ร้ายดิ้นแต่แรงสายฟ้าและความมุ่งมั่นของเขาแข็งแรงกว่าทุกสิ่ง และในที่สุด ผู้ร้ายทรุดลง ทุกอย่างเงียบสงบ สายฟ้าช่วยเพื่อนลุกขึ้น ฝนยังคงพรำเบาๆ แต่แสงจากท้องฟ้าเริ่มสว่าง สายฟ้ารู้ วีรบุรุษไม่ใช่คนที่ไม่กลัวพายุ แต่คือผู้ที่ยืนหยัดแม้กลางความมืดและความเจ็บปวด เพื่อนของเขากลับคืนสู่ตัวเอง และสายฟ้าเข้าใจแล้ว ว่าความกล้าหาญที่แท้จริงคือการปกป้องคนที่คุณรักแม้ต้องเสี่ยงชีวิต ฝนหยุดตกเต็มที่ แต่สายฟ้ารู้ว่า พายุที่แท้จริงอยู่ในหัวใจมนุษย์ และวีรบุรุษกลางพายุฝน ยังคงยืนหยัดพร้อมสู้ต่อไปทุกครั้งที่ความมืดปรากฏ สายฟ้าและเพื่อนยืนอยู่กลางถนน ฝนหยุดตกแล้ว แต่ความมืดยังคลุมเมือง สายฟ้าเห็นร่องรอยบางอย่างบนพื้นเปียก มันไม่ใช่รอยฝีเท้าธรรมดา แต่เป็นร่องรอยที่พาไปยังอาคารเก่าอีกแห่ง เขารู้ทันที ผู้ร้ายเบื้องหลังยังไม่ได้จบ เพื่อนของเขาเห็นสายตาจริงจังของสายฟ้า คุณคิดว่าเขาจะกลับมาอีกไหม เพื่อนถาม สายฟ้าสูดลมหายใจลึก แน่นอน แต่ครั้งนี้เราจะรู้ตัวเขาก่อนที่จะโจมตี ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอ คุณคิดว่าความจริงจบแล้วหรือ สิ่งที่คุณเห็น เป็นเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่ผมวางไว้ สายฟ้ารู้สึกถึงความเยือกเย็นไหลทั่วร่าง ฝนที่เพิ่งหยุดตกเริ่มพรำเบาๆอีกครั้ง เขามองไปยังเพื่อนของเขา เราไม่มีเวลาอีกต่อไป ต้องไปหาคำตอบก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ทั้งสองคนก้าวเข้าไปในอาคารเก่า ความมืดล้อมรอบ แต่สายฟ้ารู้ พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ เพราะวีรบุรุษกลางพายุฝนไม่ใช่แค่ผู้ต่อสู้กับพายุภายนอก แต่ต่อสู้กับพายุแห่งความมืดในทุกสิ่งรอบตัว ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีน้ำเสียงแฝงความคุ้นเคย สายฟ้ามองไปรอบๆ และรู้ทันที ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดอาจใกล้ตัวกว่าที่เขาคิด ความตึงเครียดสูงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก แต่สายฟ้ายังคงก้าวต่อไป ฝนพรำเล็กๆตกลงมาเหมือนสัญญาณเตือน และวีรบุรุษกลางพายุฝน พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเบื้องหลังทั้งหมด สายฟ้าและเพื่อนก้าวเข้าไปในอาคารเก่า ความมืดล้อมรอบทุกด้าน ฝนพรำเล็กๆตกลงมากระทบพื้นจนเกิดเสียงดังเป็นจังหวะ สายฟ้ามองไปรอบๆด้วยสายตาเฉียบคม และทันใดนั้น ไฟวูบหนึ่งสว่างขึ้น เขาเห็นเงาร่างสูงยืนอยู่ปลายทางเดิน ผู้ร้ายตัวจริง ปรากฏตัวต่อหน้าเขา ร่างนั้นยิ้มเย็นเยียบ คุณคิดว่าคุณตามหาผมพบแล้วหรือ สายฟ้าสูดลมหายใจลึก ผมไม่ปล่อยให้คุณทำร้ายใครอีก ผู้ร้ายหัวเราะแผ่วๆ วีรบุรุษ คุณเข้าใจเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ทันใดนั้นร่างของผู้ร้ายเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าที่ตาจะตามทัน สายฟ้าหลบและพุ่งเข้าโจมตี ฝีเท้าของทั้งคู่ดังก้องไปทั่วอาคาร และในวินาทีสำคัญ สายฟ้าเห็นเอกสารและอุปกรณ์ลึกลับเต็มห้อง ทุกอย่างชี้ชัดว่าเพื่อนของเขาและผู้คนอื่นๆถูกควบคุมโดยผู้ร้ายนี้ สายฟ้ารวบรวมพลังทั้งหมด และตะโกนเบาๆแต่หนักแน่น ผมจะไม่ยอมให้คุณทำลายความดีของใครอีก ผู้ร้ายพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แต่สายฟ้าใช้ความเร็วและความเฉียบคมจับร่างนั้นได้ แรงกระแทกทำให้ผู้ร้ายล้มลง และในแสงวาบของฟ้าผ่า สายฟ้าเห็นใบหน้าที่แท้จริงของผู้ร้าย เป็นคนที่เขาเคยเชื่อใจมากที่สุด หัวใจสายฟ้าสถาน คุณ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ผู้ร้ายตอบเสียงแผ่วพร่า เพื่อพายุที่แท้จริง เพื่อความลับที่คุณไม่เคยเข้าใจ ฝนเริ่มตกเบาๆอีกครั้ง แต่สายฟ้าและเพื่อนรู้แล้ว วีรบุรุษไม่ใช่ผู้ที่ไม่กลัวพายุ แต่ผู้ที่ยืนหยัดแม้กลางความมืดและความจริงที่เจ็บปวดที่สุด สายฟ้าจับมือเพื่อนแน่น และก้าวออกจากอาคารเก่า ฝนยังคงพรำเบาๆ แต่แสงจากท้องฟ้าเริ่มสว่าง และวีรบุรุษกลางพายุฝน พร้อมแล้วสำหรับทุกพายุที่จะมาถึง ฝนหยุดตกสนิทแล้ว ท้องฟ้าเริ่มเปิดแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องลงบนถนนเปียก สายฟ้าและเพื่อนยืนอยู่กลางถนน สายตาของพวกเขามองไปรอบๆด้วยความสงบ แม้พายุและเงามืดจะผ่านไป แต่ร่องรอยและบทเรียนที่ได้เรียนรู้ยังคงอยู่ในใจ สายฟ้าสูดลมหายใจลึก เขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งและความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัวพายุ แต่เพราะเขากล้าที่จะยืนหยัดแม้ในความมืดและความไม่แน่นอน เพื่อนของเขายืนข้างๆ รอยยิ้มกลับคืนมาอีกครั้ง และความไว้วางใจที่เคยสั่นคลอนก็กลับเต็มเปี่ยม สายฟ้าหันไปมองเมือง เสียงนกร้องยามเช้าเข้ามาแทนที่เสียงฟ้าร้อง สายฟ้ารู้ วีรบุรุษกลางพายุฝนไม่ได้หมายถึงผู้ที่สู้กับฝนหรือฟ้าเท่านั้น แต่หมายถึงผู้ที่สู้กับความมืดในใจของตนเอง ผู้ที่ยืนหยัดเพื่อคนที่รัก และผู้ที่กล้าที่จะเผชิญหน้าความจริงไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใด สายฟ้าหยิบมือเพื่อนแน่น เราเดินต่อไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดพายุใดก็ตาม แสงแดดแรกส่องลงมาอย่างอบอุ่น ความมืดและพายุที่โหมกระหน่ำมาหมดไปแล้ว และวีรบุรุษกลางพายุฝน เดินต่อไปอย่างสง่างามและมั่นคง พร้อมหัวใจที่แข็งแรงกว่าเมื่อวาน เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ความกล้าและความหวังยังคงอยู่ สายฟ้ารู้ วีรบุรุษที่แท้จริงไม่เคยหายไป เขาอยู่ในใจของทุกคนที่ยืนหยัดแม้ในพายุที่โหมกระหน่ำที่สุด